สวัสดีครับผม Kasit Piromya จากกรุงเทพ อีกครั้งนะครับแล้วก็เที่ยวนี้ก็ ขอพูดคุยเรื่องการเมืองไทยแท้ๆสักนิดหนึ่งอย่างตรงไปตรงมา ก็เพราะว่ามีความอึดอัดใจเหมือนกับ พวกเราคนไทยหลายๆคนกับความเป็นไป ในบ้านเมือง นะก็ขอ แสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์สักนิดหนึ่ง แล้วก็ขอเสนอทางออกด้วยนะฮะคือไม่อยากจะบ่นอย่างเดียว แต่ดูซิว่าเราจะ หาทางออกกันได้อย่างไรนะครับประเด็นมันก็คือว่า ในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย สังคมไทยมีความ ขัดแย้ง ทางอุดมการณ์ทางการเมือง แล้วก็วิธี บริหารราชการทางการเมืองอย่างมากมาย นะครับ แล้วมันก็ยังไม่ลงตัว แล้วก็มันก็ยังมีความขัดแย้ง มีความเป็นอริทางการเมือง กันดูอย่างไม่ค่อยไม่จบไม่สิ้น ขณะที่ถ้าเมื่อเราเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้ว นะเว้นพม่า นะครับ เขาก็ดูจะมี เสถียรภาพกันพอสมควรมันลงตัวจะยังไงก็ตาม นะที่ลาวที่เวียดนามก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ นะฮะมันก็สามารถที่จะมีเสถียรภาพได้ ว่ามันเป็นพรรคเดียว แล้วก็ภายในพรรคของเขานั้นมันก็ไม่ค่อยจะมีความแตกแยกแตกหักกันมากมาย ที่กัมพูชาก็มีแค่ตระกูลการเมืองเดียว คือของท่านสมเด็จฮุนเซน เป็นผู้ทรงอิทธิพลแล้วก็เป็นอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ในกัมพูชามันก็เป็นเสถียรภาพอย่างหนึ่ง นะฮะคู่ต่อสู้ทั้งหลายก็ถูกขจัด ลี้ภัยการเมืองหรือไม่ก็ถูกคุมขังเจอข้อหาต่างๆอยู่ ก็เป็นเสถียรภาพทางการเมือง ของอุตสาหกรรมครอบครัวทางการเมืองหนึ่งครอบครัวก็ไม่เป็นไรก็ว่ากัน ไปที่มาเลเซียก็มีเสถียรภาพนะครับไม่ได้มีความอลเวง แต่อย่างใดนะฮะรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมก็ดู พอจะควบคุมสถานการณ์ได้ ความสุดโต่งหัวรุนแรงทางด้านศาสนานิยมหรือที่เรียกว่า political Islam อิสลามนิยมนั้น ก็ ไม่ได้ อะไรเข้มข้นเข้มแข็งที่จะทำให้การเมืองเขาปั่นป่วน นะที่อินโดนีเซียก็มีเสถียรภาพอย่างมากแล้วก็เพิ่งมีการเลือกตั้ง ตำแหน่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีไปก็ผ่านพ้นไปอย่างราบรื่น รัฐบาลชุดใหม่ก็จะเข้ารับหน้าที่ในเดือนตุลาคมนี้ นะครับ ไปที่ฟิลิปปินส์เขาก็มีเสถียรภาพ นะฮะประธานาธิบดีมาคอสจูเนียร์ก็สามารถบริหารประเทศได้กระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นอะไรกับอินเดีย ก็ดูราบรื่นดีที่บรูไนก็ยังเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่ว่าก็มีเสถียรภาพทางการเมือง สิงคโปร์ก็เพิ่งมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เมื่อไม่นานมานี้ การเมืองเขาก็มีเสถียรภาพมีทิศทาง ก็โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันก็มีแค่2ประเทศเท่านั้น ในประชาคมอาเซียนที่ การบ้านการเมืองยังดูไม่ลงตัว นะครับประเทศแรกก็คือประเทศพม่าหรือ Myanmar เพื่อนบ้านของเราก็ยังเป็นสงครามทางการเมืองอยู่ ยังสู้รบกันไปยังหาข้อยุติไม่ได้แล้วก็อาเซียนที่เหลือก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ย ให้มีการประนีประนอมได้เรื่องก็ยังค้างคาอยู่ก็ต้องว่ากันต่อไป แล้วก็ที่ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่สองที่การเมืองมันดูจะไม่ลงตัว นะฮะ ประเด็นปัญหามันก็เกิดขึ้นมามันก็เป็นเรื่องของอะไรครับ ล่าสุดก็ผลการเลือกตั้งเมื่อวันทั่วไปเมื่อวันที่14 พฤษภาคมปีที่แล้ว ที่ดังที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ก็คือการชัยชนะ อย่างเด็ดขาดท่วมท้นของพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกล นะได้ถึง14 ล้านกว่าเสียง แล้วก็เอาชนะทุกพรรคการเมืองทั้งใหม่ทั้งเก่า โดยเฉพาะพรรคเก่าคือพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย นะฮะพรรคใหม่ๆก็สองสามพรรคด้วยกัน นะฮะของพรรคอะไรฮะ รวมไทย เพื่อชาติอะไรต่างๆรวมไทยใช่ไหมฮะต่างๆเหล่านี้ ก็พ่ายแพ้กันไปหมด ก็เกิดความตกใจและความโกลาหล แล้วก็เมื่อพรรค รุ่นเก่าๆนั้น พ่ายแพ้ไป แต่ก็มีชัยชนะในระดับหนึ่งในรัฐสภาที่กันมิให้ พรรคก้าวไกลสามารถตั้งรัฐบาลได้เพราะว่ากฎเกณฑ์กติกา ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ มันก็มีอะไรฮะ ข้อความมาตรการชั่วคราวที่ให้วุฒิสมาชิก ที่ฝ่ายกองทัพ ที่ได้ทำการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปี 2557 แต่งตั้งขึ้นมานั้นสามารถที่จะลงคะแนนเลือกตัวนายกรัฐมนตรีได้ แล้วเขาก็ได้ลงคะแนนปฏิเสธ ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล ไปดังที่ทราบกันดีอยู่ แต่ชัยชนะในรัฐสภาของการกันมิให้พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้มันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคอื่นๆก็ไปร่วมกันตั้งรัฐบาลผสมขึ้นมา แต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจในฝีไม้ลายมือของตนเอง ก็เลยไปดำเนินการให้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ หนีคดีทางการเมือง ไปนั้นกลับสู่ประเทศไทยได้รับการ อภัยโทษลดโทษจากต้องจำคุก8ปีเหลือ1ปี แล้วก็ใน1ปีที่ผ่านมานั้นก็ไม่ต้องไปอยู่ในคุกตารางนะฮะอ้างเรื่องการเจ็บป่วยอะไรต่างๆนานาเป็นที่ทราบกันดีอยู่ คู่ขนานกันไปนั้นผู้ที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน ก็ไม่ใช่นักการเมืองมาก่อน แต่ก็เป็นคล้ายๆกับอะไรฮะผู้สนิทสนมกับตระกูลชินวัตร นะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็คอการเมืองหรือคนทั่วๆไปก็เห็นว่าคุณเศรษฐาทวีสินนั้น ก็เป็น คล้ายๆกับหุ่นเชิดก็แล้วกัน ไม่ใช่ตัวจริง นะฮะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งอำนาจหน้าที่ก็เป็นเรื่องว่าตระกูลชินวัตรสั่งเข้ามานะฮะแล้วก็ตระกูลชินวัตรก็เป็นเหมือนเสมือนกับเจ้าของพรรค เพื่อไทย คราวนี้คุณ เศรษฐาบริหารไปได้ก็ไม่แน่ใจว่าจะประสบความสำเร็จนี้ก็บอกงั้นก็ต้องเอาคุณทักษิณกลับมาช่วยบริหารด้วย มันก็เลยทำให้เกิดความสับสนว่าแล้วก็เป็นมีการหยอกล้อกันว่าเอ๊ะงั้นประเทศไทยมันก็มีนายกรัฐมนตรีอย่างน้อยก็2คน คือคุณเศรษฐา ทวีสินคุณทักษิณ ชินวัตรแล้วก็ยังมีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคือลูกสาวของคุณทักษิณ ก็คือคุณพานทองแท้นะครับด้วยมันก็เลยทำให้เกิดความสับสน เมื่อมันเป็นความสับสนแบบนี้ มันก็เป็น ส่วนหนึ่งของการไร้ซึ่งเสถียรภาพทางการเมือง นะครับว่าแล้วใครกันแน่ที่เป็นใหญ่ในบ้านเมืองใครเป็นผู้สั่งการใครเป็นผู้บริหาร นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ นะฮะมันก็บ่งบอกว่านี่มันก็เป็นเมื่อมันเป็นเช่นนี้เนี่ย เหมือนกับมีนายกรัฐมนตรี3คนมันก็เป็นเรื่องของการไร้ซึ่งเสถียรภาพทางการเมืองเพราะมันเกิดความ สับสน อันที่สอง เราก็มีประเด็นปัญหาของการพัฒนาเศรษฐกิจมากมายแต่ดูเสียว่ารัฐบาลภายใต้การนำพาของคุณเศรษฐาทวีสินนั้น ก็มุ่งแต่เรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็โครงการประชานิยม เช่นในดิจิทัลอะไรฮะ wallet กระเป๋าเงิน 10,000 บาท แล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมการอะไรกันมา เมื่อเข้ามาบริหารประเทศแล้วถึงจะไม่คิดในรายละเอียดว่าจะทำยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ยืดเวลาไปเรื่อยๆแล้วก็ เงินก็ในที่สุดแล้วก็ต้องมาควักจากงบประมาณประจำปี หรือต้องไปกู้ยืมอะไรกันมาเหล่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูสับสนอลเวงนะฮะในขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีโครงการใหม่ๆมาเช่น โครงการสร้างอะไรฮะถนน หนทางเชื่อมโยงระหว่าง ทะเลอันดามันกับอ่าวไทยที่เรียกว่าโครงการ Land Bridge นะครับก็พูดขึ้นมาลอยๆโดยที่ไม่ได้มีการศึกษาค้นคว้ากันมา แล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาก็เดินทางไปต่างประเทศมากมายแล้วก็ไปบอกว่าได้ไปพบคนนู้นคนนี้ เชิญเข้ามาลงทุน แต่ก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่า ให้มาลงทุน ในเรื่องอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วได้มีการเตรียมบุคลากร เพื่อจะรองรับการลงทุนจากต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะฮะบุคลากรทั้งที่เป็นระดับนักวิทยาศาสตร์นักวิศวกร นะฮะนักออกแบบ นักค้นคว้าวิจัย จะเป็นทางด้านเภสัชการ ทางด้านการแพทย์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มีการเตรียมตัวอย่างไร นะครับในขณะเดียวก็มาโฆษณาว่าประสบความสำเร็จเพราะตอนนี้ประเทศไทยจะเข้าไปเป็นสมาชิกองค์การ ร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับโลกคือ OECD ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงปารีส แต่ไม่ได้บอกว่าแล้วเราจะเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้เข้าเป็นสมาชิกได้ เพราะว่ากลุ่ม OECD นั้นมันเป็นการร่วมมือของประเทศพัฒนาแล้วประเทศอุตสาหกรรมแล้วเขาก็จะมีเงื่อนไขมาตรการกฎเกณฑ์ต่างๆที่มันเป็น มาตรฐานสากล แต่ว่าเราก็มีกฎหมายปกป้องคุ้มครองอะไรครับอาชีพ ที่สงวนไว้ให้กับคนไทยเนี่ยมันก็จะสงวนไม่ได้อีกต่อไปแล้วเราจะแก้ไขได้หรือไม่ อันนี้นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆนะฮะแล้วเราก็จะมีกฎเกณฑ์ที่มันสลับซับซ้อนในเรื่องของอะไรฮะการต่อวีซ่า ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติการที่เราจะไปขอบัตรใบทำงานที่กระทรวงแรงงานอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างจะไร้ซึ่งความ เป็นมาตรฐานสากลและเมื่อเราจะขึ้นไปเล่นในเวทีของประเทศพัฒนาแล้ว OECD ที่กรุงปารีสเราต้องมีเตรียมการแต่ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าการบริหารราชการของ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเป็นเรื่องของดำริที่อยากจะทำนู่นดำริที่อยากจะทำนี่แต่ว่าที่ผ่านมาหลายเดือนแล้ว 8-9 เดือนแล้วเนี่ยมันไม่มีการเตรียมการ ในสาระเนื้อหา ทั้งบุคลากรการแก้ไขกฎเกณฑ์กติกาหรือแม้กระทั่งการที่จะทำการศึกษาเบื้องต้น นะฮะว่าไอ้ Land Bridge ที่ว่าเนี่ยไอ้ท่าเรือสองข้าง ในอ่าวไทยในทะเลอันดามันนั้นเนี่ย ใช้เงินเท่าไหร่ นะครับ จำนวนเรือที่จะมาถ่ายสินค้า ขนสินค้านั้นแต่ละฟากเนี่ย มีการคำนวณแล้วหรือยังว่าจะมีกี่ลำ แล้วทำไมเขาจะมาที่นี่แล้วทำไมเขาไม่ล่องเรือ ผ่านช่องแคบมาลากะที่เขาได้ทำกันมาเป็น หลายสิบปีแล้วต่างๆนานาเหล่านี้คือประเด็นของผมก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นดำริเป็นความปรารถนาหรือเป็นการพูดโพล่งๆออกมาโดยตัวนายกรัฐมนตรีแล้วมันก็กลายมาเป็น โครงการแต่ว่ามันไม่ได้มีเนื้อไม่มีสาระเนื้อหาเป็นการพูดลอยๆค่อนข้างจะเพ้อเจ้อมากกว่า คืออันนี้เราบ่นกันเองได้แต่ถ้าว่ามองจากนักลงทุนต่างประเทศมองจากรัฐบาลต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย เขาก็งง เพราะว่ามันไม่มีสาระเนื้อหา นะที่จะไปรองรับไปประกอบกับดำริของตัวนายกรัฐมนตรีหรือว่าของรัฐบาลผสม ชุดนี้ มันก็เป็นความล้มเหลวของการบริหารราชการนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งอันที่สองการที่เอาคุณทักษิณ จะเข้ามาช่วยรัฐบาล นะครับเป็นผู้ขับเคลื่อนรัฐบาลนั้นเนี่ย คุณทักษิณก็เป็นตัวปัญหาครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งของประเทศไม่ชอบคุณทักษิณ ไม่เห็นด้วยกับคดีทุจริตคอร์รัปชันการใช้อำนาจโดยมิชอบต่างๆนานามีการออกมาประท้วง กันตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอยู่ดีๆเอาบุคลากรเอาคน ที่ครึ่งหนึ่งของสังคมไทยเคยต่อต้านคัดค้านและไม่ชอบ นะฮะไม่ชอบเลยเนี่ยเอามาบริหารประเทศได้อย่างไรล่ะครับแล้วคนที่มีมลทินเนี่ย จะมาทำงานให้กับประเทศชาติได้อย่างไงครับ แล้วก็คนที่เคยทำงานแบบมีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย คนก็จะอดคิดไม่ได้ว่าโครงการต่างๆที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีออกมาพูดนั้นเนี่ยมันมีอะไรแฝงอยู่ข้างใต้หรือเปล่า ว่ามันมีการทุจริตหรือเปล่า แล้วมีการป้องกันการทุจริตเหล่านี้หรือไม่ นะครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันคาใจอยู่ นะครับแล้วก็เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วเราจะไม่คิดไว้แล้วเราจะหลอกชาวต่างประเทศได้หรือไม่ ว่าเขานี่มัน มีความงี่เง่าไม่รู้เรื่องเหรอ มันก็เป็นปัญหาให้กับประเทศนะครับว่ามีนายกรัฐมนตรีที่เป็นหุ่นเชิด มีหัวหน้าพรรคแกนนำ เป็นลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเราเอาคนที่ไม่มีประสบการณ์ที่ไม่มีองค์ความรู้ นะครับเป็นคุณหนูคนหนึ่งแล้วอยากจะให้มาบริหารประเทศอันนี้มันเป็นการที่ดูถูกเกียรติภูมิของประเทศหรือเปล่าแล้วก็จะเอาคนที่มีคดีความมากมายเป็นดัวเป็นปัญหามีเรื่องที่เกี่ยวกับการคดโกงการใช้อำนาจมานี้น่าจะให้มาขับเคลื่อนประเทศ มันจะเป็นไปได้ยังไงคู่ขนานกันไปแล้วบุคคลที่อยู่ในคณะรัฐมนตรี บุคคลที่อยู่ในตำแหน่งทางการเมืองทั้งหลายนั้น ก็เป็นเครือข่ายอดีตลูกน้องของคุณทักษิณชินวัตรซะเยอะแยะไปหมด ความน่าเชื่อถือมันก็ไม่เกิดขึ้น จะมันมีแต่ความสงสัยมีแต่ความแคลงใจและถ้าพวกเรารู้จะคิดว่าชาวต่างประเทศเขาไม่รู้ได้ยังไงเขาก็รู้ใครเป็นใครกันทั้งนั้น มันไม่มีความลับในโลกโดยทั่วๆไป นะฮะแล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นรัฐบาลเพื่อจะตอบสนองผลประโยชน์ของคุณทักษิณชินวัตรหรือเปล่า หรือว่าของตระกูลชินวัตรหรือของแค่พรรคเพื่อไทยแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วประเทศไทยได้อะไรครับ ก็จะไม่ได้อะไรเลยก็จะมีความปั่นป่วน แล้วก็คู่ขนานกันไปทุกคนก็รู้แล้วว่าตอนนี้ แวดวงธุรกิจระหว่างประเทศผู้นำของโลกอะไรเขาก็วิ่งไปที่เวียดนาม เขาก็วิ่งไปที่อินเดียเขาก็วิ่งไปที่อินโดนีเซียแล้วเขาก็วิ่งไปที่สิงคโปร์แล้วก็วิ่งไปที่มาเลเซียเขาไม่มาที่ประเทศไทย ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะมาเขาอยากจะมาใจจะขาดแล้วเขาก็มาแล้วแต่แค่ในแง่การท่องเที่ยวเท่านั้นเอง เพราะว่าคนไทยเราแสนดีโอบอ้อมอารีทุกคนอยากมาเที่ยวประเทศไทยไม่ใช่ฝีมือของรัฐบาลครับ บรรพบุรุษเอาประเทศไทยมาตั้งที่นี่ ไม่ใช่ฝีมือของรัฐบาลฝีมือของรัฐบาลก็คือว่าเมื่อมีต่างชาติมาลงทุน แต่ตอนนี้รัฐบาลไร้เสถียรภาพรัฐบาลไร้ฝีมือรัฐบาลมีคณะรัฐบาลเป็นบุคลากรที่ไม่เป็นที่น่ารักไม่เป็นที่ชื่นชมก็ไม่มีใครเข้ามาครับที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นทางออกก็คือว่า เราควรจะต้องยุบสภา เลือกตั้งใหม่ อย่างน้อย เราทดลองอีกสักครั้งหนึ่ง คู่ขนานกันไปนั้นก็ต้องเร่งในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ ไม่มีเรื่องของการรักษาอำนาจนิยม เรื่องของการรักษากลุ่มอภิสิทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้เราต้องเปิดใจกว้างเราต้องเขียนรัฐธรรมนูญ ที่เป็นประชาธิปไตยเราศึกษาได้ของอินเดีย ของบังกลาเทศ นะครับของอินโดนีเซีย ของไต้หวันของเกาหลีใต้ของออสเตรเลียมันมีแบบอย่างมากมายมันอยู่ที่ใจว่าเราจะเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เพราะที่ผ่านมาเรามิได้เขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับต่างๆให้เป็นประชาธิปไตยอย่างจริงจังเพราะมันมีการสงวนนู่นนี่สงวนนี่ไว้ เพื่อจะรักษาประโยชน์ของคนบางกลุ่มหรือว่าอุดมการณ์หรือความเชื่อถือบางอย่างที่มันสวนทางกับประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจกว้าง ว่าเราจะเอาจริงเอาจังกับประชาธิปไตยและเมื่อนั้นเนี่ย เราก็จะได้การเมืองที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ สภาวะการเมืองที่เป็นอย่างนี้ที่ผู้ที่กำลังบริหารประเทศนั้น คนไทยครึ่งหนึ่งไม่เชื่อถือต่างชาติทุกคนรู้หมดว่าไม่เชื่อถือเราไปไม่ได้ครับอันนี้เรา ตกระกำลำบากร่วมกันและเราอยากจะแก้ไขหรือไม่ เราก็ต้องแก้ไขครับขอบคุณมากครับ